สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ก็ถ่ายคลิปนะครับในช่วงเย็นนะครับของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนัดมีรถมาแนะนำนะครับให้กับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้ชมกันนะครับเป็นรถไถรุ่นกลางรุ่นเล็กนะครับตอนนี้ก็จะเหลือคูโบต้านะครับยันม่าแล้วก็อิเซกินะครับร้านเราจำหน่ายเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับสำหรับผ่อนดาวก็ยังไม่มีนะครับตรงนี้นะครับยังไม่มีลิสซิ่งเพื่อจะรองรับผ่อนดาวนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้าได้นะครับร้านเรามีทั้งหมดสองสาขานะครับสาขาแรกนะครับที่กำลังรีวิวอยู่นี้นะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับติดเส้นถนนสี่เลนนะครับวังสามหมอวาริชภูมินะครับใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าเปิดในนามชื่อร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอีกหนึ่งสาขาครับเปิดในนามของแท็กเตอร์นัทนะครับสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเส้นสมเด็จกุชินารายณ์อ่ะวันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ คันแรกเลยนะครับก็จะเป็นคันนู้นนะครับสี่ศูนย์หนึ่งแปดแต่ว่าเราเอาแถวสองก่อนแล้วกันเนาะคันแรกครับตัวนี้ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับวันนี้เราเริ่มต้นที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับรถไถราคาถูกของเรานะครับไปจนถึง สี่แสน สี่แสนสี่ นะครับที่แพงที่สุดก็ สี่แสนสี่ ครับวันนี้มีรถขนาดไหนรุ่นไหนบ้างนะครับก็ไปติดตามชมกันนะครับคันแรกนะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับรถปีห้าสิบครับตัวนี้นัดจัดยางให้ใหม่สี่เส้นครับเบิกเสาหลังคาใหม่แผ่นหลังคาใหม่นะครับอุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับมีติดสปริงสปริงซิ่งให้พร้อมนะครับเช็คพร้อมใช้ครับ คันนี้ที่รีวิวไปเมื่อเช้าครับ สองพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะครับราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทครับราคานี้จัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับถ้าอยู่ไม่ไกลนะครับไม่เกินสองร้อยกิโลเมตรก็เอาจากส่วนลดมาเป็นส่วนลดได้นะครับก็สามารถต่อรองกันได้นะครับสำหรับสามสิบสี่แรงม้าเป็นรถรุ่นนิยมครับคันเกียร์ช่างนัดก็ให้ทีมช่างเราเปลี่ยนเป็นทำเป็นแบบสองคันเกียร์นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าเกียร์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับอ่ะราคา สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับเล่มทะเบียนครบนะครับจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับก็ไม่ใช่ว่าจัดส่งแค่สามร้อยกิโลนะครับเกินจากระยะนั้นนะครับเราก็สามารถจัดส่งได้ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางนะครับจัดส่งได้ทั้งหมดมาอีกหนึ่งคันครับคันนี้ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นเช็คใส่หน้ากากเปลี่ยนถ่ายของเหลวเก็บงานทำสีใบมีดใหม่ครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับคันนี้ก็อยู่ที่ราคา สี่แสน บาทครับ วันนี้ให้โปรส่วนลดนะครับอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับลดมา สองพัน นะครับสำหรับ สี่สิบเจ็ด แรงม้าอุปกรณ์สองชิ้นครับรถจดทะเบียนปีห้าห้านะครับมาอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตอนนี้มีทั้งหมดสามคันนะครับ คันนี้ก็รถเดิมยางสวยสี่เส้นนะครับแล้วก็ได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นหางบุกเบิกนะครับคันนี้สีสันเดิมๆสวยๆเลยครับรถจดปีหกสิบนะครับ สองพันหกร้อย ชั่วโมงเล่มทะเบียนครบนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทครับตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสนใจจริงๆก็มาดูรถสามารถต่อรองกันได้นะครับ ไม่หนึ่งคันครับคันนี้ก็สวยๆครับ แอล สามหกศูนย์แปด Turbo นะครับ ชุดแต่งเต็มหางใหม่นะครับ เทอร์โบซิ่งนะครับ เสาค้ำหลังคากระจกนาซาต่างๆได้ครบนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาทครับ ตัวนี้เช็คเก็บงานใหม่นะครับ สีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ อ่า คันนี้ก็ สามสิบหก แรงเหมือนกันครับ รถปี ห้าสี่ นะครับ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ครับ สภาพยางหลังก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางครับได้สองชิ้นนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เพื่อนๆนะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสวยๆเลยนะครับ อ่ะ มาดูงานโชว์งานสร้างนะครับ ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ครับ เหลือสติกเกอร์นะครับ แค่อย่างเดียวนะครับ ก็ต้องแกะสติกเกอร์ใหม่ครับ เพราะว่าสติกเกอร์ที่ศูนย์เนี่ยเขาไม่แบ่งขายให้ เพราะว่าเขามีแค่พันคันนะครับ อ่า แต่ว่าเราก็ ทำเป็นโฉมของเราครับ จะเป็น นัดนะครับแทรกเตอร์ limited นะครับ ก็จะเป็นเป็นโฉมนี้ แต่ว่าสติกเกอร์จะใกล้ๆเคียงกับเขาครับ มี ไฟโครเมียมนะครับ มี แอล อี ดี Daylight ให้เหมือนกันนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ เหลือสติกเกอร์นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ รถใช้งาน เจ็ดร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ รถเครื่องเดิมเกียร์เดิมคลัตช์เดิม ไม่เคยตัดท่อนนะครับ เครื่องเกียร์เงียบนะครับ ระบบสมบูรณ์นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะครับ ไม่ควรพลาดครับ สี่แสนสองหมื่น บาท เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ รถปี หกสิบ มาอีกหนึ่งคันครับ น้องเล็กราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางสามนะครับ อ่า รถสวยพร้อมใช้นะครับ แบต สตาร์ทได้ปกติครับ รถถือว่าสมบูรณ์นะครับ รถสภาพนี้นะครับ เล่มทะเบียนจดปี ห้าหนึ่ง นะครับ อ่า เป็นรถเพลาเดียวสูบเดียวครับ อุปกรณ์สองชิ้น เก้าหมื่นเก้าพัน มาขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ตัวนี้จะเป็นรถสองเพลานะครับ เป็นยันม่า เค อี ยี่สิบ ที นะครับ ยี่สิบ แรงม้านะครับ ของค่ายยันม่านะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power เครื่องยนต์เป็นสามสูบสองเพลา direct นะครับ แปดเกียร์เดินหน้า สองเกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้ได้หางตัดด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อัปเดตกันอีกนะครับ คันนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด ตอนนี้มีแน่นๆจุกๆเลยนะครับ สำหรับ สามสิบหก แรงม้ามีอยู่ในร้านด้วยกันทั้งหมด สี่ คันด้วยกันนะครับ คันนี้เป็นคานโค้งครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เพื่อนๆนะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ให้หางสามนะครับ รถเช็คเก็บงานเรียบร้อยครับ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ สภาพยางหลังก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ลูกหมากซ้ายขวาคันหน้าจุดรั่วซึมนะครับ นัดเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ใครสนใจอยากดูรีวิวก็ทักไลน์สอบถามกันได้นะครับ อยากติดต่อนัดนะครับ อยากดูรูปรถเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อมาทางไลน์นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ เอ็กซ์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้สวยๆนะครับ ชุดใบดำเต็มนะครับ ยางใหม่สี่เส้นครับ คันนี้ก็เป็น สามสิบหก แรงครับ ราคา สามแสน นะครับ เช็คใหม่นะครับ เช็คร้อยครับ คันนี้นะครับ เช็คร้อยนะครับ มาเลือกดูได้นะครับ มีหลายคันนะครับ มาขยับมาครับ ไปเร็วหน่อยนะครับ ต้องเป็นยันม่าสามสิบเก้าแรงม้านะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที ครับสามสูบสองเพลา โฟร์วิว นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้นะครับได้ ชุดใบดันนะครับแล้วก็จะเป็นหางพวนห้าใบนะครับคันนี้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับรถปีหกหนึ่งครับสภาพสวยๆใช้งานพันกว่าชั่วโมงนะครับอีกหนึ่งคันครับน้องกำลังล้างนะครับมันล้าง เลอะใส่กันนะครับตัวนี้เป็น เอ็น ที ห้าสี่สองนะครับคันหน้าใหญ่ครับมีเทอร์โบให้ด้วยนะครับตัวนี้ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับไปซื้อทำไมครับมือหนึ่งราคาสูงนะครับเอามือสองดีกว่ารถใช้งาน หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับสวยๆเหมือนรถใหม่เหมือนกันนะครับปรับฐานล้อหลังได้ถึงสามระดับนะครับรุ่นนี้นะครับน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงเป็นอิเซกินะครับสี่สิบสองแรงเทอร์โบรถปีหกสี่นะครับอีกหนึ่งคันนะครับที่ไม่ควรพลาดนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดคันนี้นัดให้ช่างเก็บสีคันล่างครับยางเดิม mark เดิมทุกจุดนะครับอ่าท่อนคลัตช์ท่อนเกียร์นะครับต่างๆไม่เคยแกะไม่เคยรื้อครับคันนี้ก็อยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่น นะครับ สามแสนเก้าหมื่น นะครับช่วงเย็นๆวันนี้น้องก็กำลังล้างนะครับ อันนี้จะเป็นยันม่าสี่สิบห้าแรงม้านะครับยางใหม่สี่เส้นครับแต่ราคายั่วๆนะครับราคาเท่ากับสามสิบหกแรงเลยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเพื่อนๆนะคันนี้นะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นยันม่านะครับ อี เอฟ สี่ห้าสาม ที โอ เอ็กซ์ เป็นตัวท็อปนะครับมาอีกหนึ่งคันครับคันนี้เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ อ่ะยางหลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหน้าเปลี่ยนใหม่หนึ่งคู่นะครับราคา สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับสี่สิบเจ็ดแรงม้าตัวนี้รถปีห้าสี่ อ่า วันนี้ไปเร็วนะครับกระชับแต่ได้ใจความครับอ่าได้ครบทุกคันนะครับช่อง TikTok ก็ได้ดูด้วยนะครับอ่ะอีกหนึ่งคันครับเป็นยันม่านะครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับใบดันเต็มๆครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับสีเดิมทั้งคันรถใช้งาน สองพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับอันนี้นัดก็ให้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับลดลงมาอีก ห้าพัน นะคันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับและคันสุดท้ายนะครับพี่ใหญ่เรานะครับเป็นคูโบต้านะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ครับห้าสิบแรงม้าครับตัวนี้ราคา สามแสนสองหมื่น บาทนะครับยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ครับสภาพยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรถเช็คเก็บงานทำสีใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับรถไถมือสองแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับก็สามารถเดินทางมาดูสินค้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตัดหญ้าโรตารี่ผานพรวนผานยกล่องผานขุดมันกระบะปลูกมันต่างๆนะครับเรามีบริการจัดส่งให้นะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติติดตามและรับชมครับ